นมวัวกับนมถั่ว จะกินอะไรดี มาประชันกันทั้งด้านสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อม ข้อมูลจาก Vegan Food and Living ค่ะ ข้อแรกนะคะ นมวัวกับนมถั่วเหลืองเขามีโปรตีนพอๆกัน แต่นมถั่วเหลืองมีไขมันอิ่มตัวน้อยกว่าค่ะ ข้อ 2 นะคะ มีการใช้ยาปฏิชีวนะ เพื่อรักษาวัวที่เป็นโรคเต้านมอักเสบ การดื่มนมวัวจึงอาจนำไปสู่การดื้อยาปฏิชีวนะได้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ พวกเราส่วนใหญ่อะแพ้นมวัวนะคะ เรามักจะมีอาการท้องอืดปวดท้องท้องเสีย เพราะไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวได้ ข้อ 4 นะคะ การดื่มนมวัวเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด ในขณะที่การดื่มนมถั่วเหลือง เป็นการลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็มะเร็งเต้านมด้วยค่ะ ใครเป็นสิวอักเสบ อาจเป็นเพราะคุณดื่มนมวัวค่ะ และเพื่อให้ได้โปรตีนเท่าๆกัน การปลูกถั่วเหลืองใช้ที่ดินน้อยกว่าการผลิตนมวัวถึง 13 เท่า และใช้น้ำน้อยกว่าถึง 22 เท่า ในอุตสาหกรรมนมวัวจะมีการปล่อยมลพิษมากกว่านมถั่วเหลืองถึง 3 เท่าเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว่านมพืชชนะขาดทั้งทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม คาเฟ่ไหนนะคะ เปลี่ยนเป็นนมพืชแล้วไม่ต้องเพิ่มตังค์ขอเสียงตบมือดังๆ แล้วปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ Pin to Plant ขอส่งต่อสุขภาพดีๆ แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะคะ